เจริญพรเด้อ เอฟซี ผู้ติดตามฮานอยปู่ขุน ช่อง 16 พารวย channel ช่องตาขุนพารวยล่ะ จัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุน มื้อนี้กระดาษเป็นหยังคือเป็นแหว่งๆ หน่อยหนึ่งเต้ <laughs> แมวเอาไปกัดพี่น้องเอ้ย ฮานอยมื้อนี้เฉพาะกิจกับเขาบ่ตรงดอก ไปเข้าอยู่ตัวสำรองพี่น้องเอ้ย เข้า 1 อยู่ตัวสำรอง ก็ได้ 01 กับพิเศษ มาเข้าตัวจอพี่น้อง ก็เข้าตัวหลุดก็หลุดสำรอง แต่ว่าตัวจอตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแตก 60 ตัวหลุดเข้าตัวสำรอง ตัวรอง เข้ารอง 6 ปกติหลุด ปกติบ่เข้าหลุดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปกติหลุดไป ได้แต่เทื่อละสามเนาะพี่น้องเนาะ VIP เข้าตัวจอนำแตกนำพี่น้อง แตก 01 ตัววิ่งรูดก็เข้า 0 ก็เข้า 1 พี่น้อง ได้ 01 แตก 01 แตก แตก 2 แล้วพี่น้องเอ้ย แตกวิ่ง วิ่งเข้ารูดสำรองตัวหนึ่ง แต่ว่าพิเศษนั่นแตกตัวจอ 60 VIP ก็แตกวิ่งรูด 6 รูด 1 เข้า 1 แต่ว่าตัวจอ 01 พี่น้อง ถือว่าแตกเนาะมื้อนี้เนาะ เฉพาะกิจนั่นถือว่าบ่เข้าดอก เข้าตัวสำรอง คันเข้าตัวสำรองก็ถือว่าบ่เข้าพี่น้อง แต่ว่าตัวจอเข้าตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ เข้าตรงๆ 01 เข้าบน 60 เข้าบน ผ่านเนาะพี่น้องจังซี่เนาะ แต่ว่าเอฟซีก็สิเป็นจังไดดอก ผู้ลางคนก็เข้าบ่ถืกเข้าผิดก็มีอยู่เนาะ แล้วแต่สิ้นชะตาเนาะ แล้วแต่โชคแต่ลาภเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ก็จัดให้ได้เป๊ะๆ อยู่ดอก แต่ว่าสิเข้ากันแบบใดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้โชคผู้หมานอยู่ดอก คันจังซี่ก็ได้ ผู้เข้าจอก็มี ผู้เข้าตะหลุดก็มี ผู้เข้าตะหลุดก็สิ คันบ่หลุดตัวสำรองก็สิผิดหวังแหน่จักหน่อย คันบ่เข้าจอนำ ก็มาได้หลุดอยู่ตัวสุดท้าย คือ 1 VIP พี้ แต่ว่ามาเข้าตัวจออีก 01 ตรงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ตัวสำรองนั่นล่ะ 01 รอง 01 ก็เข้าเป๊ะๆ เลย แต่ว่าคัน พิเศษนั่น ตัวรองเพิ่นไปรอง 61 ถ้าไปรอง 60 ก็สิเป๊ะๆ คือกัน ก็เลยว่าได้สองน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอา บ่เว้าหลายยายห่าง ลาวสิมาแล้ว อันนี้มันเป็นแว่งๆ ไปกับพอหยังติ พอแมวก็เอาไปกัดเด้อพี่น้องเด้อ แมวไปนอนอยู่หั่น แมวก็เลยกัด ก็เลยแตกให้สองน้อย แมวกัดคือบ่แตกสี่น้อยแล้วก็บ่จักดอก นะ เข้ามาเบิ่งได้พี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ วันที่ 30 พี่น้อง บัดนี้ เฉพาะกิจจับคู่ให้เลย เฉพาะกิจจับคู่ 30 30 67 67 21 21 34 นอนลงตามี นอนลง นอนลง เออ 34 34 นี่ตามีมาเฝ้าให้นำ เป็นอารักขาแมวพี่น้องเอ้ย แมวบ่เข้ามาอยู่ บ่ได้มาอยู่นำ 2-3 ปีแล้ว แต่ว่าก็กินอยู่นี่แหละ แต่ว่าหังบ่เข้ามาใกล้ กินแล้วก็ไป มื้อนี้จั่งใดจั่งมานอนอยู่นำบ่ 34 45 45 วิ่ง วิ่ง 30 30 วิ่ง 30 วิ่ง 30 วิ่ง ผมเด่น 30 รอง 34 นี่แหละ ผู้ว่าให้เอาตัววิ่งเข้าไปวิ่งนำ ก็แล้วแต่เอฟซีสิจัดการดอกว่า ผู้เขาชี้ทางให้เท่านั้นละ เอาเข้าไปรูดนำก็ได้ มันเป็นเลขสามโต พิเศษ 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 จับคู่ 26 26 17 17 30 30 มีอยู่ห้าตัวนี่ล่ะ 26 17 30 36 36 23 วิ่ง วิ่ง 3 วิ่ง 26 26 วิ่ง 26 วิ่ง กลมเด่น 26 รอง 36 แล้วพี่น้อง ลางเทื่อมันก็แตกตัวรองจ๋อ ตัวจ๋อรอง ลางเทื่อก็เข้ารูดตัวรอง สังเกตดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซี ผู้ที่จัดจังใดก็ได้เบิ่งเอา ตัวใดมักจัดเลย ตัวใดขัดกับผ่านระหว่างตัวกลมกับตัวรอง ปกติ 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 จับคู่ 69 นับกันอีกกัน บ่เห็น 69 03 03 32 3 23 23 แล้วก็ 06 06 06 34 34 วิ่ง วิ่ง 69 69 วิ่ง 69 วิ่ง กลมเด่น 69 รอง 06 VIP VIP จับคู่ 03 03 04 04 27 27 27 แล้วก็ 83 83 78 78 วิ่ง วิ่ง 03 03 วิ่ง 3 วิ่ง วิ่ง 03 กลมเด่น 03 รอง 83 0 9 3 4 1 8 4 1 8 3 8 7 5 ปู่ขุน ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ เอฟซีเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ มื้อนี้กะแตกให้สองน้อยอยู่ดอกพี่น้อง ไปเลยสองน้อยมีสองเด้งนำ สองเด้ง มีสองน้อย มีสองเด้ง ทั้งรูดทั้งเจาะเนาะพี่น้องเนาะ สมหวังกันอยู่ดอก ผู้ใดเข้ามาก็ได้ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาติดตามก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ค่าปลาทู ได้ค่ากับข้าวไป ค่าขนมไปโรงร่ำโรงเรียนให้ลูกอยู่ดอกตี้เนาะ ให้ลูกให้หลานอยู่ ผู้ใดเข้ามาติดตามก็ได้ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ มื้อนี้วันที่ 29 ผ่านไปแล้ว มีแตกเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 30 มื้ออื่น ลุ้นอีกเข้า เดี๋ยวจักหน่อยก็สิลาวสิมาแล้ว บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ลาวสิมาแล้ว สิจัดลาวบ่ทันเนาะ ลาวพัฒนาสิมาแล้ว พัฒนาก็สิมาแล้วพี่น้อง ฮานอยเฉพาะกิจวันที่ 30 พฤษภาคม 66 เฉพาะกิจก็มีจับคู่ 30 67 21 34 45 วิ่ง 30 กลมเด่น 30 รอง 34 พิเศษจับคู่ 26 17 30 36 23 วิ่ง 26 กลมเด่น 26 รอง 36 ปกติ จับคู่ 69 03 23 06 34 วิ่ง 69 กลมเด่น 69 รอง 06 VIP จับคู่ 03 04 27 83 78 วิ่ง 03 กลมเด่น 03 ร่อง 83 หากพี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้ ผู้บ่ทันมากะ ผู้เข้ามาก่อนก็แชร์บอกหมู่บอกพวกให้ฮู้จักนำเด้อ FC เด้อ ของปู่ขุน แชร์บอกกันต่อๆไป ให้ฮู้จักหลายๆ ไผเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไปเด้อ ผู้เข้ามาใหม่ มื้อนี้ให้ FC ทุกผู้ทุกคนโชคดีมื้ออื่น วันที่ 30 มื้อนี้ก็โชคดีมาแล้วเนาะ ผู้ใดเข้าถึกช่อง เข้าถึกน้อยกะไค เข้าถึกก็สิเข้าถึกหมดทุกคนนั่นล่ะ เพราะว่ามันมีสี่น้อยเนาะ ก็ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน นอนหลับฝันดีเด้อ มื้ออื่นโชคๆ หมานๆ กัน จักหน่อยก็ได้ลาวเนาะ เบิ่งลาวซะก่อน ลุ้นลาวซะก่อนจั่งหลับกันเนาะ ลุ้นลาว ลุ้นลาวพัฒนากันก่อนจั่งหลับ ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคดี โชคๆ หมานๆ มื้ออื่นวันที่ 30 อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดี